เมาเมาตเมาโตเซาเริ่มเซ้งเมียเมาเมาเมารับเลเมาเมาเซเริ่มเซ้งเมียกินหลายตเดินตั้งเสามาเมาหลายเดินตั้งเสามาเห็นแต่ผาจินอ้างปางเยอะนาสีเส้นอะเส้นอะไราวมมันสดสดลายเดือดเุชดจัดแข็ ่ำกันกับหกเมียสดนมันเป็นหนกเมี่ยเอื่อกินนะครับเงะวัไดเหลาเดียวนะเหากันึเลยให่เลยนชิ้นๆนั่งเก่าชิ้นๆใหม่เก่าเพียวๆหนูเสียบเข้าสวยตักมาได้เขาสวยตักมาบ้างนี่กรได้มาจินมน้ำกันจบทำนะมาแล้วอะใรตักอู้แตได้เลยจะตักมาหลายด้อผม่ผม่เอาเนี่ ใชยครับทีอย่างกระจังก็เห็นว่าไมวกินแผ่นน่างเลยมันรู้สึกปากหลายครับรู้สึกปากอินดีย่างเงินก็บผักหยาด้ี่ครับนอกจากว่าไอ้ไอ้เนื้อแก่มัอเนื้อสี่แหละก็จะตากก็ว่าของมันอย่างนั้นนอกจากว่าไม่กินของมันน่องเลยมันสุดยอดจีร่าครับพี่น้องกินลาบกินไข่กับหนังกินไข่ กับนัำเห้อยดินเป็นนอง้วนัเต้ห้อยกินเต่ามีพลังงานเขต้องเหนียวหรอกเขาเจ้าครับเต่ากับมือใดก็ไดนครับพี่นนองอันนี้ไอ้เห็นกินกับเียวจัิงเสียอ่อนเป็นแม่ไปบงเพราะมันเห็นแล้วมันิิฝนมมีเป็นได้บ้างปติไมนฝนมีดพรเป็นหับบเหนียวีเสอยอสอย่นยางเลยต้นนี้ก็เขาทาอันดำเหนีใส่กระเที อันนี้ไปบ่มักลิบแบบตกัวไดยอือกัวแน่แหอมบวยมันดูจม่จะไม่เจียวหอมเลยบ่วปมันจะออกกินน้ำน้ำเน่ยหมูม่เจออกมากหานหวานน่แเาักมาแล้วสัดที่รักอืมชอยบอกว่าพ่อเมีกูไปเลยนะคุณักอนยังไม่เห็นมันสมชายสมชายป้ามันมาเห็นมึงอยู่มันจอด ลงก็กินาขนาที่กินเกเียวดวยกินเสไนี่ยเรับว่าเนี่ยเหรอเสไอะสิบมงพอเี่ยงวันเป็นไปงานกันด้วยไปเห็นงานอยู่โรงงานไปเอาแป้งกันปุยเปนนํานีแม่ไปนําำเป็นซอยเบรกบนอ๋อมึงมึงอยู่บ้านอืมข้อศอเขาทาไว้ ไปซวยเดีปจังสี่ชั่วโมงจคอยมาหอดไปเขาแย,ยกกับไปนั่ไปนั่งว่าขับรถดเดเ่็วสุดขึ้นแค่รวยไปจังเยอะใครไมเห็เนเยอะใครไม่เป็นปุนนไปเองกับลุงอะ่ะสามชั่วโมงนี้เป๊ะๆไปก้าไไบ่ดกับดีใจ

เี่ยเราจไนียวกันกนไลยตองนี่ครครับคับผม่นเนี่ยทรมากคนนก่เ็ดเาแข็งแน่เ่าไงนเนี่ยคนทมากอีกมันแมนุษย์มนุษโด ส่งไม่ะ,ะเออะปะเ็นตัวยินดีนำแกงห้วยกับเขาเ่าวานสุดยอดยได้เปีนหน่อเขาบานเฮ่าอันนี้ลาบลาบเนื้อใส่บักแคนอันนี้ลาบบานอีสานใส่เลือดอลาบร้อยนี่ขันยินกอนวันที่สิบหกนะเต็มเต็มยินดี้ย พอสซมก็หตัวมีพอจินสีท่นด้วยสี่ท่นด้วยนอนยินเตมเลยต้องการตัวเดนดสุดๆเลยไม่เหรอมาจินใยมแลวมึงไปทะเลนอน้องใต้ลลา แต่จเบ็ดาจั네네ีวนนี้ดไนต้องไปยเน้มนน่ยิ้อขอนไปเนิ้วไปคนละสีหาขั้นขอนิ้วใหม่นี่ผมอันที่หนึ่งขนี้วผู้เดิมต้งเข้ายอะ่เราวาก็งนะก็ต้องเสียหนางกันนึ่งเลยเลยบริสตัวคนใบขอน้ยว่าไหม่ะเกี่ยงงูงินปะเขียวงูเนตรงเซยยังหน่อยองง

Oh, okay. ต้องใหเ้เกมณตอนหมายวานี่เหลืออยู่สามสิบโลจะใครมาบอกกูพี่อยดอีกสากมสิบโลห้าขวบแมงตีแป้งไปเป็นถังเลยจะเอายังไงทำจะแป้งนี่ว่า,วาชุดก้อนหนามันกับพ่ออยู่แล้วเหลือลอีกตีแป้งไม่ชุดนึงตีก็สอบ มันมาบอกปูมาบอกตัวเรือจากทิศโลกจำติขาได้ให้แล้วมันไม่เห็นฟุดวัดเลยสมกพี่หลังเนี่ยสมัญจเด็ดิโลกมึงบอกกูก็ได้สมัยันมนบอกมีทิศจำทิศโลกเพราะว่าแปลงราชเชียตีขามือไปประเดี๋ยีปัญหานี้ปนหาแนะเนี่นมันทำไปมาทิ แค่ว่าดวงดีก็ดีไปแต่ดวงไม่ดีก็บู้หูหูหงอกเลยอ่ะกินบ้านหมูหิ้งเลยอ่ะกินบทันมันก็ไปเปิด่นอยู่สามเกดเนี่ยแบบเดียวกับเราด้วยขนกินเก็บตังกอนล้เนาะแตว่ามันดีรมันรับจ้งแต่ว่าการรับจมันแตดีนั่นหะแต่ว่ามันแหละขี้ก็เอาขี้ออกจากเอาเขาธนาคารบ่ด้ บ่มีนเจะเปเหตุการเป็นยาเป็นเนี่ยเห็นมันเห็นมันมันมันเห็นเป็นน้ำเป็นเนื้อได้้แต่บ่เป็นี่ยเ็ยังซ่น่นหมนั่งะจเมันมีตาเลยอะต่ว่าเป็นทางใจไว้อะไบานได้ยังได้รถเงหน่อยเจแสนอะอ้รมันหน่อยมันขั้นไม่หรอมันคือพิจอร เดไปหายต้พรอมเไปหาจะไปหาหลเป่ายรอเย็ดแปดแสนมเน็หน่อยเนี่ยก็ตั้งใจเห็ดก็ตั้งใจเห็ดเห็ดเลยครับพี่น้องสวัสดีครับจังไรกันขอบคุณหลฟที่รับชมนะครับเนาะจังไงกันคอมเมนต์คอมมาัไรกเ้พร้อมเตียงมมานะครับเนาะเจ้าแมวเดวเราสี่นอนแล้วก็บืนหกงานนะครับเนาะสวัสดีครับอย่าเจ็บอย่าจนครับผมไปโก้พวกหรือเ่ค่าบจไปบ้านมยัาก็ติงแต่ดีแคครับแ ครับผมก็ซอปารที่สามนี่เด้อครับเตยมสอนมาเอ็พระกินรม่มีอยัางกบบแปลกๆดีๆบ้าๆบอๆนี่กด้จะถือสาเด้อครับแต่ว่าแตวิช่ทราบก็มูแต่ไปะเอดเจ้าอย่างไม่กินคือับบพวอย่าเลืมกงบรับพวใส่เด้อครับ ลนไหนก็แก้นเลยอครับตามคนับตะไคร่พร้อมเนอคดคาคณตะไคร่มากจหัวมันเน่ยก็ได้สวัสดีครับสวัสดีครับ